ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามารู้จักกับหุ่นยนต์ดินสอคู่หูผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ หุ่นยนต์ดินสอก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่คล้ายกับมนุษย์ โดยโครงสร้างของหุ่นยนต์จะถูกออกแบบมาจากร่างกายของมนุษย์ เอ่อซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะส่วนเอ่อจะมีส่วนประกอบของหัวลำตัวสองแขนสองขาค่ะ ซึ่งหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์บางตัวอาจจะมีใบหน้าที่ประกอบไปด้วยตาแล้วก็ปากค่ะ เอ่อเพื่อให้การออกแบบเอ่อคล้ายกับมนุษย์มากขึ้นค่ะ ค่ะหลักการทำงานของหุ่นยนต์ดินสอนะคะ จะมีส่วนควบคุม ก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานแบบอัตโนมัติ รับคำสั่งแบบสองทางด้วยกันก็คือจากคำสั่งเสียง แล้วก็คำสั่งควบคุมผ่านอุปกรณ์ผ่านระบบเครือข่ายแบบไร้สายค่ะ ค่ะ ส่วนตัว ตรวจจับนะคะก็คือใช้ในการตรวจสัญญาณแบบแล้วก็รายงานไปยังส่วนควบคุมค่ะ ค่ะ ระบบที่สามก็คือระบบความปลอดภัย ก็คือการทำงานของหุ่นยนต์จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัย โดยได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยนี้ได้ สี่ จุดก็คือระบบการป้องกันการชนระดับต่ำ โดยจะใช้เซ็นเซอร์ในการวัดระยะทางแบบอินฟราเรดค่ะ แล้วก็ใช้วัดสิ่งกีดขวางที่หุ่นยนต์จะชน เช่น รองเท้า โต๊ะ เป็นต้นค่ะ ค่ะ แหล่งของพลังงานนะคะ ก็คือหุ่นยนต์ดินสอจะใช้แบตเตอรี่จำนวนสองชุด เพื่อป้องกันสัญญาณการรบกวนจากมอเตอร์ไม่ให้เข้าไปรบกวนการทำงานของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ อุปกรณ์สื่อสารในการชาร์จแบตของหุ่นยนต์ดินสอก็คือจะใช้ชาร์จแบตอัตโนมัติ ต่อครั้งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ผู้ใช้งานก็คือจะผู้ใช้ตามบ้านก็คือจะใช้งานแบบ จะเน้นจะเน้นในการคอยเป็นเพื่อนกับผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความผ่อนคลายค่ะเอ่อที่สองก็คือผู้ใช้ในบ้านบ้านพักผู้สูงอายุ อันนี้ก็จะเป็นในการช่วยแจ้งเตือนให้ทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะผู้ใช้ในโรงพยาบาลก็คือจะสามารถมาปรับใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่ต้องการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ผู้ใช้สำหรับร้านค้าก็คือสามารถที่จะแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าได้ แล้วก็จดจำลูกค้าที่เคยมาซื้อประวัติการซื้อได้ค่ะ ค่ะลักษณะการใช้งานของเอ่อตัวคัดกรองผู้ป่วยที่มีไข้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆก็คืออ่าให้ เอ่อดินสอจะเชิญให้ให้เรามายืนตรงที่จุดกำหนด กำหนด แล้วก็ให้เราจ้องจออ่าเป็นเวลาไม่เกิน ห้า วินาทีนะคะ อ่าค่ะ ในกรณีคนที่ไม่มีไข้ดินสอก็จะแจ้งผ่านผู้นั้นว่ามีอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาค่ะ แล้วก็ดินสอก็จะมีการอ่าปรินเตอร์เพื่อให้อ่าหยิบสติกเกอร์แล้วก็แปะ อ่าตรงที่เสื้อตัวเองก็ได้ค่ะ ค่ะ ในกรณีคนที่มีไข้นะมีไข้นะคะก็คืออ่าอุณหภูมิจะเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาค่ะ แล้วก็ดินสอก็จะมีการแจ้งเตือนให้ยืนรอพบเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็จะมีเสียงกดเอ่อเสียงกริ๊งดัง ไปยังที่เจ้าหน้าที่ค่ะ ค่ะ ประเภทของดินสอหุ่นนะคะ จะมีหุ่นยนต์ดินสอแบบมินิกับหุ่นยนต์ดินสอซีค่ะ ค่ะ คุณสมบัติของหุ่นยนต์ดินสอแบบมินินะคะ ก็คือสามารถที่จะพูดคุยเห็นหน้าได้ แล้วก็สามารถที่จะบังคับหุ่นยนต์หันไปมาได้ค่ะ แล้วก็จะเอ่อจะมีการแจ้งเตือนเมื่อผู้สูงอายุหาย หรือในกรณีที่ผู้สูงอายุมีความจำเสื่อมค่ะ มีอาการหลงลืม แล้วก็สามารถที่จะเอ่อเรียกผู้ดูแลมาให้บริการได้ แล้วก็หุ่นยนต์ก็สามารถที่จะช่วยผ่อนคลายเอ่อในเนื้อหาการบันเทิง เช่น ฟังเพลง ท่องเที่ยวแบบคาราโอเกะค่ะ ในส่วนเอ่อแล้วก็สามารถที่จะแจ้งเตือนผู้ดูแลได้เมื่อผู้ดูแลเมื่อผู้สูงอายุมีการตื่น ในกรณีที่ลูกหลานต้องการทราบ ก็สามารถ แจ้งได้ ค่ะ แล้วก็หุ่นยนต์ก็สามารถที่จะดึงค่าความดันโลหิตจากอุปกรณ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ หุ่นยนต์ก็ เอ่อจะแจ้งให้ผู้สูงอายุมีการทานยา โดยจะมีการแจ้งผ่านหน้าจอค่ะ ค่ะ ดินสอเอ่อดินสอซีนะคะ การเอ่อการนำไปใช้งานก็คือเอ่องานต้อนรับและนำและนำสินค้าก็คือสามารถที่จะจดจำใบหน้า แล้วก็มีการสื่อสารได้สี่ภาษาด้วยกันค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแยกประเภทนับจำนวนสินค้า เพื่อนำเสนอไป สรุปงานของ CRM ค่ะค่ะ การบริการของผู้ป่วยห้องติดเชื้อ มีการเสิร์ฟอาหารติดต่อสื่อสารกับญาติผู้ป่วย จะเป็นตัวกลางในการนำ ในการ สื่อสารระหว่างหมอกับผู้ป่วยค่ะ แล้วก็มีการคัดกรองผู้ป่วย มีการสอบถามอาอาการเบื้องต้น เช็คประวัติ แล้วก็บันทึกค่ะ แล้วก็มีการสอนภาษาการ์ตูนเล่นเกมค่ะ ข้อดีข้อเสียของดินสอหุ่นยนต์นะคะ ก็คือสามารถที่จะสื่อสารได้หลายภาษา แล้วก็มีการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีฟังก์ชันในการทำงานไม่ซับซ้อน แล้วก็ข้อเสียของหุ่นยนต์ดินสอนะคะ ก็คือจะมี มีราคาแพง แล้วก็การดูแลของผู้สูงอายุจะเป็นการทำงานของโปรแกรมได้ ที่เขาตั้งไว้แล้ว เราไม่สามารถที่จะกำหนดเองได้ค่ะ หุ่นยนต์ก็จะมีการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตลอดเวลาค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ